สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ ช่วงบ่ายๆครับงัวแม่ลูกครับ เปิดไว้สองหมื่นหกครับ เปิดราคาหน้าคอกไปเลยครับสองหมื่นหกครับ ส่งโลละสิบบาทครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นราคาต้นทุนแล้วครับ คิดราคาส่งครับพี่น้องครับ โลละสิบบาทครับ โทรมาเลยครับพี่น้องครับ ไกลๆครับ ซื้อสองรุ่นสามครับ เพราะว่าแม่สมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ พี่น้องครับ ทับโตได้เดือนหนึ่งแล้วครับ บ่ทันมีอาการขึ้นอยู่ครับ ลูกสาวไว้สี่เดือนครับ สี่เดือนแล้วครับ ลูกสาวครับ สี่เดือนกว่าแล้วครับ ลูกสาวงามๆครับพี่น้องครับ แดงฉ่ำๆครับ ลูกสาวครับ ลำยาวๆครับ ลูกสาวครับ แม่สูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับร้อยสามสิบครับแม่ครับ เป็นลูกสาวเพิ่นครับ นิสัยดีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ จับได้บายได้เด้อครับ เด้อ นาเลี้ยงครับ โคมนี้ครับ ครับแม่ครับ แม่ครับ นิสัยดีครับ จับได้บายได้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ สองหมื่นหกครับ ส่งโลละสิบบาทครับพี่น้องครับ โทรมาเลยครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งส่งให้เองครับ ราคาต้นทุนครับ เปิดราคาหน้าคอกไปเลยครับ แม่ทับได้เดือนหนึ่งครับ สูงร้อยสามสิบครับแม่ครับ ลูกสาวแดงๆงามๆครับย่นๆครับ ลำยาวๆครับ ลูกสาวครับ นี่ครับ งัวเป็นตะเลี่ยงครับ เหลี่ยมโตล่ำโตดีครับ โคมนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรมาเด้อครับ เด้อ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ เอาหยอกแม่ครับ หยอกแม่ แม่สมได้เดือนหนึ่งครับ ทับโตมาได้เดือนหนึ่งแล้วครับ แม่ครับ โอ้ย ลูกสาวเหงาอัดลาดครับพี่น้องครับ วัยสี่เดือนกว่าครับ สนใจโคมนี่โทรมาครับพี่น้องครับ โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ โคมนี่ครับ งามครับ โคมนี่ครับ นาเลี้ยงครับ งัวเป็นตะเลี้ยงครับ พอดีเลี้ยงครับ ซ้ำนี่ครับ ทกถอนกับประกันให้ครับสิบหามือคือเก่าครับ โอ้ลูกสาวคนครับเด็ดแห้งครับลูกสาวครับ โคนหางใหญ่ๆเพจดำๆครับ พี่น้องอยู่ได้งัวเลี้ยงครับ ก็โทรหาบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้โคมนี้ครับ สองหมื่นหกครับ ราคาหนาข้อครับ ส่งโลละสิบบาทครับพี่น้องครับ เปิดราคาต้นทุนเลยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งด้านข้างแม่ครับ เอ้ย โอ้โหหลายครับบ่อยากย่าง แม่โพนนี่ดีครับน้ำนมนี่ดีเลยครับ นาเลี้ยงครับโคมนี่น่าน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 อยากหยอกแม่ครับพี่น้องครับ อาสนใจโทรมาครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งคงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม